โอเคตอนนี้เราอยู่ที่สถานีปูซานแล้วเนาะเดี๋ยวผมมารีวิวมาแนะนำการขึ้นรถไฟ KTX ละกันนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้จองตั๋ว KTX มาเนาะเขาก็มีบูธ ticket ตรงนี้ แล้วก็มีตู้ vending machine ตรงนี้เนาะแต่ว่าต้องสังเกตนะที่ไฟที่ขึ้นน่ะมันจะขึ้นคำว่า domestic card only เนาะก็เป็นบัตรเครดิตที่แบบว่าในประเทศของเขา ถ้าใครที่แบบว่ามีเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตที่เป็นของประเทศไทยเงี้ยก็ไปที่ ticket booth ของเขาได้ ของผมอะซื้อผ่าน Klook มาแล้วปริ้นออกมาแล้วเป็นลักษณะแบบนี้เป็นตั๋วแบบนี้ อันนี้พร้อมขึ้นรถไฟได้เลยเดินขึ้นได้เลยนะ ผมซื้อผ่าน Klook เนี่ยคนละประมาณ 2,000 กว่าบาทไปกลับเนาะเป็นแบบ flexible 2 day นะ แล้วก็อัปเกรดขึ้นเป็น First Class เพิ่มอีกคนละ 300 บาท เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนขึ้น KTX แบบ First Class ด้วยนะ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันดูนะ ขั้นตอนการซื้อก็เลือกดูเวลาอาจจะมีรอบหรือไม่มีรอบก็ขึ้นอยู่กับว่าวันหยุดช่วง rush hour อะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีผลนะ
สำหรับการอัปเกรดที่นั่ง KTX จาก Economy ไปเป็น First Class นะ เราต้องเข้าไปทำในเว็บไซต์ Let's Go Rail ของ KTX เท่านั้นนะ แต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปจองเวลาเดินทางของเราก่อน ผมจอง KTX Economy ผ่าน Klook เป็นแบบ Flexible 2 days มา ที่สามารถใช้งานกี่รอบก็ได้ในเวลา 2 วัน ซึ่งไม่ต้องติดต่อกันได้ แต่บัตรก็จะหมดอายุภายใน 5 วัน เหมาะสำหรับคนที่กำลังจะไปเที่ยวปูซานแล้วนอนค้าง 2-3 คืน แล้วก็ใช้กลับไปโซลแบบผมได้ ก็ให้กดดูเลข Korail Pass Number ที่มีใน KTX Voucher ที่ได้มา แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ Let's Go Rail ไปที่เมนูขวาบน Korail Pass แล้วเลือกที่ My Reservation ใส่เลข Korail Pass Number ที่ได้มาลงไป เสร็จก็ให้กด Inquiry ตรงนี้นะ แล้วจะเห็นเลขและข้อมูลประเภทบัตรของเรา จากนั้นเลือก Seat Reservation ให้เลือกวันที่เวลาที่เราจะเดินทางขาไป อันนี้ก็ต้องเลือกสถานีให้ถูกด้วยนะ ต้นทาง ปลายทาง เลือกประเภทรถไฟให้เป็น KTX เลือกจำนวนผู้โดยสาร พอเรากด Inquiry ปุ๊บเนี่ย ก็จะมีตารางเดินรถขึ้นมาให้เราเลือก ถึงตรงนี้สำหรับใครที่ไม่ได้อยากอัปเกรดเป็นที่นั่งแบบ First Class เนาะ ก็ให้กด select ตรงคอลัมน์ Economy Class ได้เลย ก็คือไม่เสียตังค์เพิ่มเพราะว่าเราซื้อผ่าน Klook มาแล้วใช่ไหม แต่สำหรับใครที่อยากอัปเกรดที่นั่งเป็น First Class ก็กด select First Class รอบที่เราต้องการได้เลย พอเข้ามาหน้า Ticket Reservation นี้ก็จะมีสรุปวันเวลาจำนวนผู้เดินทาง และราคาที่เราต้องจ่ายเพิ่มสำหรับการอัปเกรดที่นั่งเป็นแบบ First Class ตกอยู่ที่ 11,900 วอนต่อคน หรือ 300 กว่าบาทเท่านั้นเอง ให้เลือกชำระเงินผ่านบัตรเครดิตที่เรามีได้เลย ใครมีบัตรเกาหลีของเพื่อนก็ใช้ได้เช่นกันนะ ผมมี Master ก็กด next ได้เลย ให้เราเลือก I agree all term and condition เนาะยอมรับเงื่อนไขต่างๆของระบบ แล้วก็กรอกข้อมูลบัตรเครดิตต่างๆ ลงไปเหมือนเราช้อปปิ้งออนไลน์เลย เสร็จก็กด next หน้าก็จะ redirect ไปหน้าบัตรธนาคาร ให้เรายืนยัน OTP เสร็จ ในหน้าสุดท้ายก็จะมีให้เราใส่อีเมลลงไปเพื่อยืนยันอีกครั้งด้วย เสร็จปั๊บหน้าตั๋วที่เราเลือกวันเวลาเดินทางไว้แล้ว ก็จะขึ้นมาให้เราปริ้นหรือว่าเซฟเป็น PDF ก็ได้นะ ข้อมูลก็จะมีวันที่เดินทาง เวลาออกจากสถานีต้นทาง เวลาถึงสถานีปลายทาง รถไฟ KTX ขบวนที่เท่าไหร่ ตู้รถที่เท่าไหร่ และที่นั่งเบอร์อะไร และอย่าลืมทำตาม step นี้อีกครั้งด้วยนะสำหรับขากลับ ทั้งการจองวันเวลาที่นั่ง แล้วก็การอัปเกรดที่นั่งเป็นแบบ First Class ด้วยนะสำหรับใครที่ต้องการแค่สัมผัส First Class เนอะขากลับนี่เราก็เลือกนั่งแบบ Economy ก็สามารถทำได้นะ
ไปเดี๋ยวเราสมมุติว่าเราซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเดินเข้าไปด้านในกัน เนี่ยสำหรับใครที่เดินเข้ามาในปูซาน station อ่ะก็สังเกตป้ายนี้ไว้ไปที่ KTX กันเลย หรือจะป้ายแบบนี้ก็ได้ มีเหมือนกัน ใครที่ยังไม่ได้กินอะไรมากาแฟขนมปังก็ร้านที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะนะ ป้ายใหญ่ขนาดนี้นี่หลงก็ <laughs> อาจจะไม่ใช่แล้วนะ หรือใครแบบว่าอยากสอบถามข้อมูลอะไรเขาก็มี Tourist Information Center ตรงนี้ให้นะครับ แล้วทางด้านนู้นก็จะเป็นทางเข้าชานชาลาของ KTX พอมาถึงตรงนี้เราก็มาดู timetable ของตารางรอบรถไฟที่เราจองไว้เนาะ อย่างของผมเนี่ยจองไว้ 8:50 ถึงโซลที่ 11:28 บน timetable ก็ยังมีบอกอยู่ว่าเรารถไฟขบวน 18 เหมือนกันนะ แล้วก็ชานชาลาที่เท่าไหร่ ของผมได้ชานชาลาที่ 5 นะ แค่นี้ก็เดินตามเข้าไปแล้วก็ไปชานชาลาที่ 5 แล้วก็ขึ้นรถไฟได้เลย ก็รถไฟจะมาก่อนเวลาออกครึ่งชั่วโมง ก็คือผมรถไฟออก 8:50 ใช่ไหม 8:20 รถไฟเขาก็มาจอดรอแล้วไปเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนได้ เอากระเป๋าไปวางอะไรเงี้ยสำหรับ Economy ก็อาจจะต้องรีบหน่อย เพราะว่า First Class เขาอาจจะมีที่สำรองให้เยอะกว่าอะไรเงี้ยในการวางกระเป๋า แล้วก็มีที่นั่งที่กว้างกว่าอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เดินผ่านเข้ามาได้เลยนะ ก็คือแบบว่าไม่ต้องแสดงตั๋วอะไรเลย ด้านในก็มีบอกเวลาอีกทีเหมือนกันนะสำหรับใครที่แบบว่าอยาก make sure นะ เดี๋ยวเราไป track number 5 อยู่ใกล้ๆนี่เองนะ To Seoul นี่มีลิฟต์นี่ไง ด้านหลัง มีลิฟต์นะ <laughs> เกือบแล้ว ก็ใช้ลิฟต์ลงไปได้ สำหรับใครที่มีกระเป๋าเดินทางมาแบบพวกเรา ซ้าย ออกมาจากลิฟต์ก็มีป้ายบอกว่าเป็น track number 5มาแล้วรถไฟ KTX ของเรา เป็นคันสีน้ำเงินแบบนี้นะทุกคน ชานชาลาที่ 5 แล้วก็ First Class ของเขาเนี่ยจะมีป้ายสีส้มบอกอยู่นะ ความแตกต่างระหว่าง First Class กับ Economy นะ Economy จะไม่มีป้ายสีส้มนะ เป็นป้ายสีเขียว อันนี้ก็จะมีคำว่า First Class อยู่ แบบนี้ ได้แล้วเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกันเลย นี้รถของเรา โอเค ไปเดี๋ยวเอากระเป๋า ขึ้นกันเลย โอเค เก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้บริเวณ ทางเชื่อมของโบกี้ก็จะมีตู้กดน้ำให้นะ กดได้ฟรีเลยนะ กดปุ๊บ แล้วก็ หยิบเอาได้เลย ไม่จำกัดจำนวน กดเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้ มีขนม snack ให้สำหรับ ที่นั่ง First Class เท่านั้นนะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีหนังสือต่างๆ ให้แบบแก้เบื่อมานั่งอ่านนั่งดูวิวตรงนี้ได้นะครับ เบาะพับลงมาได้ เดี๋ยวเราไปที่นั่งกันเลยเนาะ เข้ามาเรามีตั๋วอยู่แล้วใช่ไหมก็ที่นั่งของผมก็จะเป็นเบอร์ 4 แถวที่ 4 คือของ First Class เนี่ยเขาจะเป็นแบบ 3 ที่นั่ง แล้วดูที่นั่งดิ ความกว้าง legroom เหลือๆแล้วตรงนี้ก็มี USB 2 ช่อง มีปลั๊กให้อีก มีแอร์ มีไฟ มีที่แขวนเสื้อใดๆ มีไฟ แล้วก็มีที่ วางกระเป๋าแบบ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้ มีช่องเสียบหูฟังตรงนี้ด้วย แล้วก็สามารถเลื่อนเบาะได้โดยที่แบบไม่ต้องรบกวนคนอื่นอะแบบ นี้ก็คือไม่รบกวนคนข้างหลัง แล้วก็มี โต๊ะให้แบบนี้ แล้วก็วาง แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กอะไรได้เนาะได้สบายนั่งกินข้าวอะไรอย่างงี้ก็ซื้อขึ้นมากินบนรถได้มี Wi-Fi ฟรีบนรถให้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนบริเวณที่แบบเชื่อมต่อระหว่าง First Class กับ Economy นะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังสือพิมพ์ที่ทิ้งขยะ แล้วก็มีตู้ Vendor Machine นะ ที่สามารถซื้อกาแฟ น้ำอัดลมใดๆได้นะครับ ใช้บัตรเครดิตได้ เสียบชาร์จได้ สั่งซื้อเสร็จก็ pick up ตรงนี้ นะ และตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำจะแบ่งเป็นห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงด้วยนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกัน คือเราต้องใช้2มือในการเปิดนะ มือหนึ่งนี้แล้วก็ดันเข้าไปปึ๊บ เข้ามาก็จะเป็นสภาพแบบนี้ ปึ๊บ แล้วก็ ล็อก นะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นที่เสียบปลั๊กนะเผื่อใครที่อยากเข้ามาโกนหนวดนะ ห้ามสูบบุหรี่นะครับ อ่างล้างมือ มีสบู่ให้นะ แล้วก็มี ที่ทิ้งขยะทิชชู่ต่างๆนะครับ ถัดมาด้านนี้เป็นทิชชู่ เช็ดก้นนะครับแล้วก็ที่ล้าง ที่เป่ามือนะแล้วก็ด้านนี้เป็นที่แบบ รองโถชักโครกนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็น ตัวส้วมนะ ใครทำธุระเสร็จแล้วก็ เหยียบกดตรงนี้ แล้วก็ตั๋ว ที่เพื่อนๆมีนะครับ อันนี้ 1ใบ1ใบ ก็คือเรามา3คนใช่ไหมมันจะมี3ใบแบบนี้ นะ ก็ให้เหน็บไว้ที่ตรงหนังสือได้ ถ้าเกิด เขาแบบจะตรวจขึ้นมา แต่ตอนที่เรา จากโซลมาปูซานอ่ะ ก็เขาไม่มีมาตรวจตั๋วนะ เขาก็ต้องไว้วางใจ ลูกค้าระดับหนึ่ง เพราะว่าระหว่างทางมันจะมีแวะสถานีแบบหลักๆมันก็จะมีคนขึ้นมา ถ้ามันขึ้นมาจากกันนี่ก็อาจจะมีเรื่องได้เนาะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้จองรถไฟมา ก็อย่าไปหลงเชื่อเว็บปลอม แม่งขึ้นโฆษณามาเลยนะเว้ย ไอ้นินเร็วนินจานินจาเร็วอะไรพวกเนี้ย เว็บไซต์ที่เป็นถูกต้องของเขาคือ Let's Go Rail นะ เพราะว่าผมเข้าไป จองที่ Klook ก็จริง แต่ผมต้องไปอัปเกรดที่เว็บไซต์ Official ของเขาหรือ Let's Go Rail นะ เดี๋ยวผมใส่รายละเอียดไว้ให้ใน description นะ อย่างนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง BankTJ ช่องนี้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไป